สวัสดีครับพี่น้องครับ หน้าวัดสว่างบ้านผือครับ ข้างในอาญะแล้วพี่น้อง ประตูมันมีสองสามประตูพู้นนะ พู้นไฟเต็นท์ยาวๆ พี่น้องเห็นนะ มีอีกประตูหนึ่ง มันทางเข้ามันหลายๆ จักผมมีเรียกท้ายประตูได้ครับ แต่คนข้างในตอนนี้ประมาณ 2,000 กว่าแล้วครับ 2,000 เกือบ 3,000 ละครับผม เพิ่งเริ่มแสดงพี่น้องครับ บัตรแข็งบัตรอ่อนเนี่ยบ่รู้เรื่องเลยครับ ตั้งฮ้านแล้วก็ไปหาปลาอย่างเดียวเลยครับ ถ่ายสดๆ ให้พี่น้องเบิ่งเอาครับผม บรรยากาศก็ที่ประมาณนี้ครับ เพราะว่าประตูมันหลายทางพี่น้อง จักที่ไปเรียกทางไหนดีครับ แต่ให้พี่น้องมั่นใจว่าข้างในเนี่ยอาญะนะครับ
ยังไม่สายนะครับ รอพี่น้องทยอยเข้ามานะ
โอ้ การเฮ็ดบัตรเฮ็ดป้ายแล้วมืออาชีพอีหลีเด้ มาวัดไอ้สว่างบ้านผือนี่บ่ผิดหวังนะครับ สุดยอดเลย โอ้ ทั้งไอ้ชุมชน ทั้งผู้นำ ทั้งชุมชนเพิ่นโอเคนะผมว่าครับ ทั้งวัดทั้งหยังเพิ่นเข้ากันเบิดแหม อบอุ่นครับ มานี่อะอบอุ่นทุกมื้อเลย ถึงมื้อเฮาว่างเฮามาพักก็ยังอบอุ่นเลย รู้สึกอะ ครับ คนข้างในเนี่ยคือ 2,000 เกือบ 3,000 นะพี่น้องครับ ครับ มันหลายประตูหลาย จักสิไปถ่ายจังใด ถ่ายส่ำใดก็เอาส่ำนั่นแหละพี่น้อง ครับ มาได้ดีคลิปมุมสูง ไปถืกเพลงหยังน้อ แต่วิวบักอย่างงาม ข้างเทิงบักอย่างสวยเลยครับ โอ้ เสียดายหลาย เฮ็ดหยังบ่ได้เลย ข้อยตัดเสียงถิ่มไปหลายนาทีหลาย ก็เลยเลือกที่ว่า เอ้ย บ่อัพก็ได้ จบ เลือกจบดีกว่า ครับ ยกเลิกคลิปไป เสียดาย อยากให้พี่น้องเห็นมุมสูง มันเห็นอย่างหลายๆ อย่างแม่ ทั้งไอ้พื้นที่ของไอ้นักแสดงที่บ่ได้อยู่กับหม่องเวทีอยู่ มันต่างกัน 4-5 เมตรอะ พี่น้องเคยเห็นบ่ นักแสดงเนี่ยถ้าย่างลงมาเนี่ยถ้าใส่ส้นสูงเนี่ยโอ้ผมว่าขาหักได้เลยแหละ ถ้าพลาดตกลงมาเนี่ย ครับ อันนี้บ่ได้ย่างไปไกลผมถ่ายแต่หน้าประตูนี่แหละให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> ว่าอันนี้กว้างและก็เข้าได้หลายทาง พี่น้องลองคิดเบิ่งเอา เทียบกับวัดเมื่อคืนเนี่ย วัดน้ำอ้อมน้อยเนี่ย ครับ อันนี้แบบจัดแบบเป็นระเบียบแบบ แนวพื้นที่เพิ่นหลายพี่น้องเขาต้องแยกให้ออกว่า พื้นที่เพิ่นหลายเพิ่นนี่เพิ่นจัดสรรอิหยังก็ได้ แล้วเพิ่นก็ประสบการณ์ เพิ่นจัดแต่งานใหญ่มาแหมตั้งแต่ผมเบิ่งมาเนี่ยเพิ่นจัดแต่งานใหญ่มา โอเคเลยครับเอาประสบการณ์ในตรงเนี้ย ไป จัดการกับวัดเฮาจัด กับหมู่บ้านเฮาที่จัดงาน ไปในภายภาคหน้าพี่น้อง ผมว่าโอ้ยซอยได้หลายซอยได้หลาย ครับพี่น้องเบิ่ง มันเป็นระบบระเบียบมัน โอเคอะครับรู้สึกแล้วมันโอเคอะ แล้วพื้นที่มันบ่จำกัดนำ บ่ได้โทษวัดเมื่อคืนเนี่ยก็บ่ได้การจัดการน่ะดีเบิดครับดีเบิดทุกอย่าง แต่เสียว่าวัดเราแคบแต่คนเราหลายบัดนี้ มื้อนี้วัดเรากว้าง ถนนเข้าหน้าวัดก็กว้างแล้วก็มีหลายทางพร้อมบัดนี้เนี่ย ความโชคดีของหลายๆอย่างมันบ่คือกัน ครับ ผมก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งให้มันเป็นมุมมองหลายๆอย่างถ้าผู้ใดจัดงานหรือหยังจั่งซี้นะทำมาครับเอาไปคิด ก็ว่ากันไปพี่น้อง เหลียวเห็นบางๆจั่งซี้บ่แม่น บ่ใช่ย่อยเด้อพี่น้องข้างในเนี่ยคืออาญาแล้วเด้นี่ บางเพราะว่าสถานที่กว้างซื่อๆเดะ ครับ ต้องเบิ่งดู ครับ แค่นี้มันหลายทางแล้ว จักอีว่าจั่งใดผมก็ เอา ครับ มีหน้าที่ส่งงานก็ส่งไปครับ ส่งงานบอสน้อย แต่เรื่องอาญา อาญาแน่นอนพี่น้อง ถ้ามาเบิ่งตอนผู้ใดที่เพิ่นถ่ายได้นี่ครับ อยู่ในนั่นน่ะ อาจจะเป็นของน้องมอสครับผม ช่องแอดมอสครับผม ที่เป็นคนมีสิทธิ์ถ่ายได้ แล้วก็ของแอดมินครับผม พี่น้องครับ แวะเข้าไปเบิ่งครับ ของทางเพจสาวน้อย พี่น้องจะได้เห็นว่าอาญาบ่เนี่ย แต่เรื่องอาญา อาญาแน่นอนครับ โอ้ย อยากย่างออกไปทางพุ้นเด้ ผมว่ารถคือติดกันหลายแท้วะ มันยากนำคนโบกแม่มัน โบกไป จักอีโบกไปทางไหนแม่พี่น้อง มันติดกันแม่ข้างหน้าเนี่ย ติดกันเบิดแล้วแม่ ครับ มีทุกอย่างครับ ทั้งสแกน ทั้งหยัง โอ้ พี่น้องสะดวก เขาเทคโนโลยีใหม่ครับ สมัยใหม่แล้ว ได้ส่งงานบอสน้อยสบายใจแล้วครับ ตอนนี้โอเคแล้วครับ ครับผมขออนุญาตส่งงานบอสน้อยส่ำนี้ก่อน เพราะว่ามันหลายนาทีกว่านี้มันอัพบ่ลงแล้วพี่น้อง ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ